สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูมังคุดนะคะ ในสวนวันนี้เป็นวันแรกของปีนะคะ เป็นชุดแรกที่ออกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ ไปเลย มาถึงสวนแล้วนะทุกคน ถึงสวนแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ถึงสวนกันแล้ว เดี๋ยวไปดูมังคุด ชุดแรกนะคะ ที่เก็บ ของวันนี้แห่งปีนะคะ กำลังโตนะคะเนี่ยอันนี้ อันนี้ยังเก็บไม่ได้ มันยังไม่สุก นะ เห็นไหม มันยังไม่สุกนะ เดี๋ยวเจ๊พาไปดูต้นนี้นะ ที่มันเก็บได้แล้วนะ เดี๋ยวดูต้นที่สุกนะทุกคนเนี่ย ต้นนี้สุกแล้ว เอาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกนะ อันนี้ต้นเนี้ยสุกแล้ว ต้นนี้เป็นเส้นเลือดแล้วมันได้ป่ะ ถ้าเป็นเส้นเลือดมันจะได้ทุกคน เนี่ยลูกนี้ได้ละ เนี่ยเด็ดเลยนะ เนี่ยได้แล้ว แก้มแดงแล้วเนี่ย อันนี้ได้แล้ว เมื่อเช้าแก้มยังไม่แดง ตอนที่มันเก็บนะ เก็บไปแล้วได้ห้าลูก เนี่ยชุดแรก ชุดแรกที่ ที่เขาออกนะ ลูกนี้ได้ยัง เดี๋ยวดูนะ ลูกนี้ยังไม่ได้ ลูกนี้ยังไม่ได้ ต้องทยอยดูนะ เพราะว่ามันยังไม่ออก มันยังไม่ออกหมดอ่ะ มันยังไม่ออกหมดไง เข้ามาก็ได้อีกลูกหนึ่งก็เป็นหกลูกนะ เดี๋ยวเราไปขายก็ ไม่ต่ำกว่าโลสองร้อยกว่าสามร้อยอ่ะ แต่มันยังได้น้อยอยู่ทุกคน มันกำลังออก ออกเป็นช่อ เนี่ย รุ่นนี้ก็มี รุ่นนี้ก็มีนะ รุ่นนี้ก็มี ปีหนึ่งก็ได้เก็บสามรุ่น อันนี้ได้อีกลูกแล้ว อันนี้สุกแล้ว อันนี้ขายได้แล้ว แก้มแดงๆเนี่ย พอดีมาเจอพอดีเมื่อเช้ายังไม่เห็นแก้มแดงเลย ก็เห็นแดงแต่ว่ามันยังไม่เข้ม พอมันโดน พอมันโดนแดดมันก็เข้ม เราสมมติว่าเราเก็บวันนี้เราก็เว้น เว้นอีกสามวันน่ะ พอดีมามาปิดน้ำด้วยแต่โห้ยให้น้ำ มังคุดเข้าไปธุระที่โคราช เจ๊เข้ามาปิดน้ำนะ เนี่ยรุ่นนี้ก็มีรุ่นจิ๋วอะ มีสามรุ่น กำลังออก ตุ่มสแปม ถ้าฝนตกมาลูก โตเร็ว กลับบ้านกันเนาะเดี๋ยวไปดูที่บ้านนะที่เจ๊เก็บไปแล้วนะ เจ๊มาให้ดูต้นปีแรกของปีนี้นะ ของปีหกห้านะคะเนี่ยวันนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูไปดูที่บ้านอีกห้าลูกนะคะ ไปบ้านกันเลยนะถึงบ้านแล้วทุกคนนี่ไง ได้ละหกลูกแห่ง ต้นปีมันจะได้ประมาณสองสามร้อยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวจะไปขายตอนสามโมงนะทุกคน บ่ายสามโมงจะไปขายนะ เดี๋ยวไปตั้งกล้องตอนขายเขาจะว่าป่ะ เนี่ย วันแรกแห่งปีหกห้านะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลงวันที่ด้วยต้องติ๊กไว้ ขายได้เท่าไหร่ก็ติ๊กลงบัญชีนะคะ